สวัสดีค่ะ วันนี้ทีมงานช่องทันเหตุการณ์ ก็จะมีเรื่องราวข่าวสารของวอลเลย์บอลมาอัปเดตกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้แล้วนะคะ การแข่งขันนัดสุดท้าย นัดที่ 7 วอลเลย์บอลหญิงโอลิมปิกเกม 2024 รอบคัดเลือก กลุ่ม C สนามประเทศโปแลนด์ วันนี้นะคะ วันที่ 24 กันยายน พศ 2566 เวลา 19:30 น.ไทยพบโคลอมเบีย และเวลา 22:30 น.สหรัฐอเมริกาพบเยอรมนี ซึ่งนัดสำคัญของไทยและเยอรมนีที่จะชิงที่ 4 ของรายการนี้ และจากตารางคะแนนก่อนนัดสุดท้าย 1 นัดค่ะ เยอรมนีมี 11 แต้ม ไทยมี 8 แต้ม และถ้าหากวันนี้ไทยชนะโคลอมเบีย 3-0 เซต หรือ 3-1 เซต ไทยจะได้ 3 แต้ม รวมเป็น 11 แต้ม และเยอรมนีแพ้สหรัฐอเมริกา 0-3 เซต หรือ 1-3 เซต เยอรมนีจะได้ 0 แต้ม รวมเป็น 11 แต้ม เท่าไทย และต้องไปวัดกันที่อัตราส่วน เซตชนะ เซตแพ้ และลูกได้ลูกเสีย และการเล่นในนัดนี้ แต่ละลูกจึงมีความสำคัญมาก ไทยต้องเอาชนะโคลอมเบียให้ได้ มีลูกให้ได้มากที่สุด ลูกเสียน้อยที่สุด และสำหรับคืนนี้มาช่วยกันลุ้น ช่วยกันเชียร์ ให้วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ได้อันดับ 4 ของรายการนี้ด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ถ้าหากข้อมูลผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ ณ ที่นี้ด้วยนะคะ และถ้าอยากให้เรามาอัปเดตข่าวสารอะไร ก็สามารถเข้ามาคอมเมนต์กันได้นะ